จี๊ดมากค่ะโบอวดหุ่นแซ่บๆโฟกัสจุดนี้ดูแล้วพี่มิกเขาหวงนะคะเนี่ยขึ้นแทนเป็นนางเอกเต็มตัวแล้วล่ะค่ะมีผลงานให้ชมกันเรื่อยๆสำหรับสาวโบเมลดาไม่ว่าเธอจะอยู่บทบาทไหนอยู่ในลุคไหนดูเหมือนว่าเธอจะสวยน่ารักซะหมดเลยผมยาวผมสั้นก็น่ารักค่ะแถมเป็นขวัญใจของแฟนๆละครอีกเพียบล่าสุดอินสตาแกรมสาวโบได้โพสต์ภาพหุ่นแซ่บในชุดถ่ายแบบว่าชุดว่ายน้ำทูพีซกำลังลงเล่นน้ำในสระเลยครั้งนี้เธอได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ศรีพันวาจังหวัดภูเก็ตแต่ไม่รู้ว่างานนี้ความเซ็กซี่ไปขัดหูขัดตาคุณแฟนหรือเปล่านะคะแถมยังโฟกัสไปที่หุ่นแซ่บๆที่มาพร้อมกับผิวขาวๆงานนี้ไม่รู้ว่าพี่มิกของเราจะออกอาการหึงหวงบ้างหรือไม่จะเป็นยังไงลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ